ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งคือนางอรอุมาบุญศิริสังกัดพรรคภูมิใจไทยต้องปฏิญาณตนในที่ประชุมพร้อมนะครับ ข้าพเจ้า
นางอรอุมา บุญศิริ
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศ
เพื่อประโยชน์ของประเทศ
และประชาชน
และประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้
ทั้งจะรักษาไว้
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญ
ซึ่งรัฐธรรมนูญ
แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ครับยินดีด้วยครับขอเชิญนั่งลงครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบันเท่าที่มีอยู่นะครับและปฏิบัติหน้าที่ได้ก็จะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ท่านนะครับองค์ประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งก็คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านครับ